สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการแจกสคริปต์ Blox Fruits นั่นเองนะครับผมวันนี้เนี่ยจะเป็นของค่ายอะไรมารอดูกันได้เลยนะ วันนี้เนี่ยที่ผมจะแจกเนี่ยก็จะเป็นสคริปต์ของทางค่าย Astral Hub กันนั่นเองนะครับผมนี่เลยมีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายให้ไปลองเล่นลองใช้กันได้เลยนะครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ฟาร์มหาของต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟาร์มกระดูกคาราคุริหาหมวกแอดมินก็มาที่โซนนี้กันได้เลยนะครับต่อไปก็จะเป็นในด้านของหมวดหมู่ฟาร์มต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็นทำเผ่า VC อีเวนต์ทะเลต่างๆหากับภูเขาไฟทำเผ่ามังกรก็มาทำได้ให้หมดเลยนะนี่ก็จะมีหลากหลายฟังก์ชันต่างๆมากมายก็สคริปต์ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้หมดเลยนะ เป็นสคริปต์ที่คอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็นี่เลยเดี๋ยวลองเปิด ส่วนของทางด้านฟาร์มกระดูกนะครับผม นี่มันก็จะฟาร์มให้แบบนี้เลยนะ ใครอยากได้เนี่ยก็มากดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดสคริปต์ใหม่ๆนะครับผม ส่วนสคริปต์หรือตัวรันอัปเดตฟรีล่าสุดเนี่ยสามารถเอาได้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับ